ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ครับกะบ่ได้พบพ้อกันโดนนะครับพี่น้องเนาะ ครับ พี่น้องเคย ประสบปัญหาในการเลี้ยงตั๊กแตนปาทังกาบ่ครับ ครับยิ่งในช่วง ฤดูฝนนะครับ เมื่อใดที่ ท้องฟ้ามืดครึ้ม ฝนตกบ่เซานะครับ จะเฮ็ดให้ตั๊กแตนนี่ ตายสูงครับ เพราะว่า ตั๊กแตนนี่มันมักแสงแดด นะครับ มักแสงแดด ในการ ดำรงชีพดำรงชีวิตของมันนะครับฉะนั้น เฮ็ดให้ตั๊กแตนนี่ตายหลายนะครับช่วงยามฝน แล้วก็ช่วงยามหนาวเด้อพี่น้องเด้อ ตั๊กแตนสิตายหลายนะครับฉะนั้น ผมก็มี อาชีพหนึ่งอยากแนะนำพี่น้องนะครับ ก็คือการเลี้ยง มดแดงส้มครับพี่น้อง มดแดงส้มนี่ มันมักกิน ประเภทแมลง ประเภทแมง นะครับ ฉะนั้น ถ้าพี่น้อง เลี้ยง ตั๊กแตนปาทังกา ก็อยากแนะนำให้พี่น้อง มาเลี้ยง มดแดงส้มนำครับพี่น้อง อาหารของมันก็คือพวกตั๊กแตนนี่แหละครับพี่น้อง ฉะนั้นนะครับพี่น้อง ตั๊กแตนที่มันตาย หรือใกล้ตายส่วนมากตาย เอามาให้ตั๊กมดแดงกินมันก็สิบ่ค่อยกินปานใดฉะนั้นก็ เอาตัวที่มันใกล้ตายครับพี่น้อง หรือตัวเป็นๆนะครับ เฮ็ดให้มันตายก็มาถิ้มไว้ให้มดแดงกินก็ได้นะครับ นี่คือโรงเรือนเลี้ยงมดแดงส้มครับพี่น้อง ตอนเฮ็ดผมบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ ก็เลยรวบรัดมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับก็ ผมเฮ็ดไปเรียบร้อยนะครับ เพื่อจะเลี้ยงมดแดงส้ม รองรับ ตั๊กแตนที่เราเลี้ยงไว้นะครับพี่น้อง เป็นโรงเรียน ขนาด5คูณ2เมตร50ครับ ความยาว5เมตรความกว้างประมาณ2เมตร50สูงจากพื้นดินก็อยู่ประมาณ60เซนครับพี่น้อง อุปกรณ์ก็ตามที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับ กระปุกขวดนะครับ ขวดกระปุก หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ ก็ฝากพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้นำเด้อนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งค่อยมาอัปเดต ในการเลี้ยง มดแดงส้มต่อไปนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ไปก่อนนะครับ เพื่อถ้ามันได้ผลจั่งใดผมจั่งสิมาถ่ายทอดเรื่องราวให้พี่น้องได้เบิ่งอีกในตอนต่อไปนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สิ่งดีๆมีสาระก็สิมาฝากพี่น้องอีกต่อไปข้างหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ